สวัสดีเช้าวันพุธที่ 14 ธันวาคมค่ะ เงินเฟ้อสหรัฐพฤศจิกายนขยายตัวช้าลงและต่ำกว่าคาด CPI บวก 0.1% month on month บวก 7.1% year on year Core CPI บวก 0.2% month on month และบวก 6% year on year ยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวลงค่ะ 2 ปีลบ 17 basis point ร่วงแรงสุดใน curve ปิดที่ 4.22%ต่ำสุดตั้งแต่ 5 ตุลาคม เทรดเดอร์คาด Terminal Rate ต่ำลง และหวังว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิม ส่งผลให้ดอลลาร์อ่อนค่า Dollar Index ดิ่งลงมาทดสอบ 104 หนุนราคาหุ้นโภคภัณฑ์คริปโตพุ่งทะยานแทบทั้งกระดาน เราเชื่อว่าเฟดมี2ทางเลือกในการส่งสัญญาณหลังประชุม FOMC คืนนี้ค่ะ 1. บอกว่าจะทำเท่าที่ตลาดเห็นควรว่าพอดี โดย step down ขึ้นดอกเบี้ยช้าลงตามแผนเดิม แล้วหยุดดูผลก่อนถึง 5%ตามความคาดหวังที่ต่ำลงหลังรู้ตัวเลข CPI แนวทางนี้ค่ะ น่าจะทำให้ Financial Conditions ผ่อนคลาย พาตลาดเข้าสู่ Feedback Loop ในขั้นที่ 1 ตามมุมมองบันได 2 ขั้นสู่ภาวะถดถอย 2 คือพยายามจบเรื่องนี้ให้ไว เพราะไม่อยากวนลูป ส่งสัญญาณ Super Hawkish ให้รู้กันไปว่า ถึงเห็นเงินเฟ้อชะลอ เฟดก็ไม่กระพริบตา ยังคงเดินหน้าเข้มงวดเพื่อทำให้ Financial Conditions ตึงตัว จนกว่าจะแน่ใจว่าเอาชนะเงินเฟ้อได้อย่างราบคาบจริงๆ คุณโพเวลคงต้องย้ำอีกครั้งค่ะว่า ยอมเสี่ยงขึ้นดอกเบี้ยเยอะจนเศรษฐกิจถดถอย ดีกว่าทำน้อยไปแล้วแก้ปัญหาไม่จบ วันนี้ค่ะ เน้นเพิ่มสภาพคล่องโดยตัดลด position ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเน้นออกไปเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,625.91 จุด บวก 0.17%มูลค่าการซื้อขาย 55,072 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งผันผวนทั้งบวกและลบตามตลาดภูมิภาค ระหว่างรอติดตามการประชุมเฟดและตัวเลข CPI สหรัฐ ส่วนฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 95,875 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.08%ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน 0.02%ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 34 บาท 80 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวไม่ผันผวนมาก เนื่องจากยังไร้ปัจจัยใหม่ ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกค่ะ ตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดพุ่งขึ้นเมื่อวันจันทร์ ขณะที่นักลงทุนจับตาเฟดประชุมกำหนดนโยบายการเงิน ซึ่งคาดว่าจะลดอัตราการปรับขึ้นดอกเบี้ย นิกิปิดไปที่ 27,954.85 จุด บวก 0.40%ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากนักลงทุนยังคงกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในเมืองต่างๆของจีน ซึ่งรวมถึงกรุงปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,176.33 จุด ลบ 0.085%ค่ะ ส่วนในฝั่งของสหรัฐนะคะ ดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันอังคารขานรับตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมาต่ำกว่าคาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ดาวโจนส์ปิดที่ 34,108.64 จุด บวก 0.30% ส่วน S&P 500 ปิดที่ 4,019.65 จุด บวก 0.73% และ NASDAQ ปิดที่ 11,256.81 จุด บวก 1.01% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันอังคารค่ะ โดยปรับตัวขึ้นตามตลาดหุ้นทั่วโลกที่พุ่งขึ้นแรง ขานรับสหรัฐเปิดเผยข้อมูลเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย CAC 40 ค่ะ ปิดที่ 6,744.98 จุด บวก 1.42% DAX ปิดที่ 14,497.89 จุด บวก 1.34% และฟุตซี่100ปิดที่ 7,502.89 จุด บวก 0.76%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงอย่างมากเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังการเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ที่ต่ำกว่าคาดของสหรัฐทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวเนซัสตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 2 ในวันอังคารค่ะ บวกขึ้นมา 3% ปิดที่ 75 ดอลลาร์ 39 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของดอลลาร์ รวมทั้งรายงานที่ว่าท่อส่งน้ำมันคีสโตนยังคงปิดทำการเนื่องจากพบรอยรั่ว ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา 3.5% ปิดที่ 80 ดอลลาร์ 68 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นในวันอังคารค่ะ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่ต่ำกว่าคาด ซึ่งทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าจะทำให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย นอกจากนี้การอ่อนค่าของดอลลาร์ยังเป็นอีกปัจจัยที่หนุนตลาดทองคำ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก 1.85% ปิดที่ 1,825 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ